สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับนะครับค่ำคืนนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาว VIP นะครับแล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางหวยลาว VIP และลาวกาชาดเมื่อคืนนี้นะครับ วันที่ 18 นะครับผมของเรา ในรอบ VIP นั้นหลุดนะครับมาแค่ในลาวกาชาดนะครับ เมื่อคืนนี้ ผลนะครับในรอบลาว VIP นะครับ642 กับ 16 นะครับให้ 9 ไปนะครับนอกกลับหัวซะงั้นนะครับผมก็ หลุดไปนะครับในรอบ VIP นะครับ ส่วนในรอบ 5 ทุ่มครึ่งนะครับลาวกาชาดนะครับผมให้ 3 กับ 7 ไปตัวรูดนั้นหลุดนะครับพี่มาในตัวเจาะตัวกลับนะครับก็คือ 36 63 นะครับวิ่ง 3 นะครับ ก็มาใน 1 คู่นะครับผมอุตส่าห์เน้นไป 73 เนาะ นะครับมา 63 นะครับแต่ยังดีที่มาตัวกลับนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก็นะครับ หวยลาว VIP นะครับ วันที่ 19 เนาะนะครับวันจันทร์ ผมให้นะครับตัววิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่ 7 นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 1 นะครับ 7 ก็จะมี 72 74 76 12 14 แล้วก็ 17 นะครับ ส่วนใน ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นผมให้ไปที่ 76 นะครับ 72 12 แล้วก็ 14 นะครับพี่ๆ72 76 12 14 นะครับตัวเจาะ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นในที่ 176 นะครับ 712 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในรอบ VIP นะครับ ส่วนแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับ รอบดึกนะครับ ตัววิ่งนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ 5 นะครับผม สายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข 9 นะครับ วิ่ง 5 รูด 9 นะครับ เด่น 5 ก็จะมี 53 56 59 นะครับ 90 94 96 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ 53 นะครับ 59 90 94 นะครับพี่ๆ 90 94 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 3 ตัวนะครับ ผมให้ไปที่ 953 นะครับ 490 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาว VIP แล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับพี่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับในค่ำคืนก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะครับผมเนาะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ